มาวันนี้มาชมป้าหลงทอดกุ้งอร่อยอร่อยนะครับ กุ้งฝอยนะครับเนาะ ดูป้าหลงนะครับ ทอดมาใส่กะเพราไปก่อนนะครับเนาะ
ใส่กะเพรา
ใส่กะเพราไปเอาครับ ผมลองกะเพรา
กะเพราเพิ่มความหอม
ครับ เพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวนะครับเนาะ
อ่าใช่
อร่อยอร่อยนะครับนี่คือผสมกุ้งไว้แล้วครับหนึ่งจานนี่ทอดมากี่บาทนะสิบบาท นะจานละสิบบาท
ของ จานละสิบบาท
จานละสิบบาท อันนี้คือทอดแล้วเนาะครับเนาะ
สองฟอง แล้วอันนี้สิบบาท
สิบบาท
ไม่ใช่
อันนี้ฟองละยี่สิบบาทตั้งแต่
ใช่
อ่ามาดูครับมาดูกันครับ อันนี้ทอดก็ยัง ยังไม่สุกนะครับเราเกือบจะได้ที่นะครับ ทอดกุ้งไม่ต้องทอดไฟร้อนเท่าไหร่นะครับจะไม่ไหม้นะครับเนาะ กุ้งอร่อยอร่อยนะครับ ใส่ไปอีกหนึ่งจานนะครับ ก็ใช้วิธีการกะเอานะครับเนาะ การกะเอานะครับเวลาเราลงแพจับคู่แพครับ แพละ สิบบาทนะครับทำขายกองละยี่สิบบาทครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่สุกแล้วนะครับเนาะ นี่ก็เป็นสองแพแล้วครับเนาะนี่คือยี่สิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือส่วนของกุ้งนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ มาให้ชมวันนี้นะครับ ก็มาดูกันครับมาดูกัน ครับกุ้งอร่อยอร่อยนะครับอันนี้ก็ทำจานต่อไปนะครับ ลองจานด้วย นะครับลองจานด้วยประมาณนี้นะครับใส่กะเพราเพิ่มความหอมครับกลิ่นข้าวนะครับ
โอ้ยยาย ยายตกใจ ทอดกุ้งทอดข้าวโพด
กุ้งนะครับ ครับลูกค้าก็มาแล้วครับ ลูกค้าเข้ามาแล้วครับ ลูกค้าก็มา นี่คือลูกค้านะครับ มาดูนะครับ
แล้วก็ยี่ยี่สามสิบบาทโลสองสามสิบโลสองโลสองโลสามสิบ
การทอดกุ้ง
รับเข้ามายายหน่อยมันโลสองมันโลกว่ายาย ช่างให้ได้เลย
ลงอีกหนึ่งแพนะครับ ลงอีกหนึ่งแพนะครับจากปลาหลงครับนะ จะทอดทีหนึ่งก็สลับกันลงนะครับ แพสองแพสามแพนะครับร้านปลาหลงนะครับร้านทอด กุ้งแบบไทยๆแบบบ้านๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับเนาะ ก็ มาดูนะครับน่าทานครับน่าทานนะครับ ครับ ก็มาแวะอุดหนุนป้าหลงได้นะครับอยู่หน้ากองอำนวยการของวัดทุ่งน้อยนะครับป้าหลงวันนี้นะครับแต่ป้าหลงยังไม่มีที่แน่นอนนะครับ ก็ยังที่ จับฉ่ายอยู่นะครับ ก็สังเกตดูกันแล้วกันเนาะป้าหลงรู้จักกันนะครับเนาะ ที่ตลาดนัดนะครับ ที่ตลาดนัด ก็คือส่วนของกุ้งนะครับ พัฒนา โอเคครับร้อนเหรอ ยังร้อนอยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็ อีกกระทะหนึ่งนะครับอีกกระทะหนึ่งนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ก็
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่อันนี้นะครับตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆเลยครับ แวะมา หาซื้อกันนะครับนี่คือกุ้งตัวใหญ่ๆสวยๆทอดครับ ทอดนะครับนะครับอันนี้อันนี้คือ กุ้งที่ทอดแล้วครับคือน้ำจิ้มนะครับเนาะน้ำจิ้ม เด็ดๆเด็ดๆจากน้องตูนนะครับเนาะน้องตูนนะครับประมาณนี้นะครับน้ำจิ้มนะครับเนาะ นี่คือในการส่วนน้ำจิ้มเนาะของน้องตูนนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ มีน้ำจิ้มรส
ทำส่งตลาด
เด็ดเขาเลยครับนี่ครับ
พี่สาว
ครับ ก็อร่อยอร่อยนะครับอร่อยเลยที่ร้านน้องตูนนะครับเนาะ ก็
เขาไม่ค่อยได้ทำเขาไอ้นี่เขาไปทำงาน
ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ร้านน้องตูนกับร้านป้าหลงนะครับเนาะ
ฉาบ ฉาบอะไรเนี่ย เวลาว่างก็ช่วยกัน
ก็กุ้งทอดเหมือนกันนะครับกุ้งทอดเหมือนกันนะครับดูนะครับประมาณ
ทำทอด ตะแก่เขาทำไม่เป็นหรอกตะแก่เขาไปจุก
ประมาณนี้นะครับทอดไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะสำหรับกุ้งทอดน่าทานน่าทานนะน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้นะครับ
ผมติดต่อเขาไม่ได้ว่ะ
น่าทานเลยนะครับน่าทานเลย
อืม อืม เอากี่บาท
ก็ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ
กี่บาท ยี่สิบสามสิบ
ครับกุ้งทอดอร่อยอร่อยนะครับผม นะครับอันนี้คือส่วนของอันนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้ก็กรอบแล้วครับ
กรอบแล้วครับกรอบอร่อยครับกรอบอร่อยแล้วนะครับสำหรับ กุ้งทอดของน้องตูนนะครับน้องตูนพ่อค้าหายไปสองคนกลับไปแล้วเหรอ
มาเดี๋ยวก็มา
นะโอเคนะครับอันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับพร้อมรับ
กุ้งทอดพระเอกลิเกนะ
บัตร นะครับกุ้งทอดพระเอกลิเกกับนางเอกลิเกฝั่งโน้นนะครับพอดีเป็นกุ้งทอด เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เหมาถ่ายทำสองร้านเลยนะครับ
เห็นรูปร่างพระเอกลิเกแล้วผมไม่ดูละ
นะครับอันนี้พระเอกลิเก <laughs> โอเคนะครับ
แกว่านะแต่งหน้าแล้วหล่อนะ
อันนี้นะพระเอกลิเกนะลิเกน้องตูนเหรอพระเอกเกชื่อชื่ออะไรนะ
สวยนะ โอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้แต่งหน้ากับตะกอนนะแต่งคิ้วใหญ่
ชื่อชื่ออะไรนะพระเอกลิเกเนี่ย
ฮะ
ใช้นามว่าอะไรนะ
ใช้นามว่า
นามมังกรว่า
ดาวตลกไข่ตุ๋น
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นพระเอกแล้ว
ดาวดาวตลกไข่ตุ๋นนะครับแต่วันนี้แปลงร่างมาเป็นดาวตลกกุ้งทอดนะครับผมไข่ตุ๋นว่าไข่น่าจะแพงนะไม่มีไข่ตุ๋นนะครับอันนี้
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
ไข่ ไข่ใหญ่ไข่ดำ
ไข่ใหญ่ไข่ยาน
ไข่ใหญ่ไข่ยานไข่ดำนะครับไอ พระเอกตูนคนนี้นะครับตอนนี้พระพระเอกตกอับหน่อยครับไม่ค่อยมีงานเลยมาทอดกุ้งขายครับ รอนะครับนี่เขาไม่ได้แต่งตัวนะครับรอแล้วเนี่ยเออรอใหญ่ยาวครับเอก
พอไหมยี่สิบบาท
พระเอกเราคนนี้นะครับพระเอกเราคนนี้นะลูกค้าลูกค้ามาแล้วครับ
เยอะนะเนี่ย ฮะ
ตอนนี้ลูกค้าก็มาแล้วครับลูกค้ามาต่อรองราคากันได้นะครับต่อรองราคากันได้นะครับ
อันนี้กุ้งในบ่อในนา
นะครับอันนี้เขาบอกว่ากุ้งในบ่อในนะ
แต่ถ้าเป็นกุ้งถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำจะตัวใหญ่
นั่นนั่นนั่น นะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่มี
นี่ ปลาบดก็มี
นั่น ขายได้แล้วครับขายได้แล้วกุ้งพระเอกพระเอกเรานะครับ นะครับอันนี้คือ
ซื้อเอามากิน
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ่อกุ้งทอดนะครับ ป้าหลงกับ ไอ้ไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋นน้องพระเอกลิเกเราครับ ไข่ตุ๋นเนาะโน่นครับง่วนอยู่โน่นครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานก็เลยมาทอดกุ้งขายครับ ไข่ตุ๋นสงสัยใครจะ เน่าเสียไปแล้วตอนนี้ไม่มีไข่แล้วครับ ตอนนี้ไม่มีไข่นะครับนี่กุ้งของน้องเขานะครับ นะครับ ผมนะครับประมาณประมาณนี้นะครับนี่พระเอกเรานั้นครับเนี่ยเอาทำหน้าตาให้มันหล่อหน่อยสิให้หน้าตามันมันหน่อยสิ เออนี่นี่พระเอกเรานะครับนี่พระเอก
มันไม่มันมันต้องแต่งหน้าก่อน
นะครับวันนี้วันนี้ไม่แต่งหน้านะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพนาจะให้น้องเขาแต่งหน้ามานะครับผม พระเอกไข่ตุ๋นแล้วนะครับเอกไข่ตุ๋นเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
พอดีแต่งหน้ามาคิ้วหลุด
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับข้อมูลแล้วก็ ข้อมูลจากน้องพระเอกพระเอกพระเอกลิเกเราเนาะน้องไข่ตุ๋นนะครับน้องไข่ตุ๋นนะครับน้องตูนไข่ตุ๋นนะครับ
เดี๋ยววันหลังจะแต่งตัวลิเกมาแล้วก็ร้องลิเกด้วย
พระเอกลิเกเรา วันหลังวันหลังจะร้องลิเกด้วยนะครับพระเอกเพิ่นบอกมาแบบสั้นนะครับเนาะวันนี้นางเอกหายไปสองคนครับหรือตัวโกงเนอะตำหลักก็จะมี
นางเอกไปเกี่ยวอีดี
ก็จะ <laughs> เขานางเอกไปเกี่ยวอีดีดครับวันนี้ครับอันนี้เอาเกี่ยวอีดีดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดอุดหนุนทางร้านน้องตูนนะครับ
เดี๋ยวไปส่งประกัน
น้องตูนก็จะอยู่ตรงหน้า
ไปส่งประกันแม่
ไอกองอำนวยการของ ของวัดทุ่งน้อยนะครับหน้ามหาเจดีย์ตรงนี้นะครับ
แปดพันแปด แปดพันแปดตอนนี้
ซึ่งร้านก็จะอยู่ตรงหน้ามหาเจดีย์
ไปแล้วแปดพันเก้า
ธรรมโกศลตรงนี้นะครับนี่คือร้านของน้องตูนนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ